วันที่เก้าดย๋ยวเป็นทางการนะครับหน้าตาสดใสขึ้นมากเพราะว่าหลังจากได้รับยาเข้าไปแล้วนะครับก็รู้สึกได้ว่า <c oughs> ตัวเองตอบสนองกับยาที่รับเข้าไปได้ดีมากนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามอธิบายให้ทุกคนเข้าใจว่ามีอยู่อย่างหนึ่งนี่มันหายคือรสเปรี้ยวก็คือเริ่มต้นเริ่มแรกเดิมทีก็คือมาจากกันนี้ก่อนนะครับขนมขนมมันคือรส salt and sour ก็คือรสที่มีทั้งเกลือและมะนาวนะครับเพราะมันต้องมันต้องเค็มและมันก็ต้องเปรี้ยวเนาะแล้วความรู้สึกความจําได้ของเราตั้งแต่เรากินมาตันติดเ็กเนี่ยอีขนมเนี่ยมันคือเปรี้ยวน้ายู่เนาะผมบอกผมอันนี้คือไม่ได้ซื้อเองแต่ว่าน้องตั้มรู้ว่าชอบกินขบเคี้ยวเนะาะตั้มก็เลยส่งมาแกล้งไม่คิดว่าเราจะแกะกินเราก็เลยลองแกะกินดูนะครับความรู้สึกของเรามันคือมันต้องแบบ มันไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะมันเค็ม,มๆแบบนั้นแบบนั้นแล้วมันก็หวานๆไปเลยอ่ะยังไม่พอก็อรู้สึกว่าอยากได้ไม่เปนซีแล้วชอบกินน้ำมะนาวในางานที่แอนมากก็เลยซื้อมาเป็นเหลวๆนี่ยอไหม ไปแบบกจลลอนอะแล้วก็ถ้ารู้สึกร่างกายขาดน้ําตาหรืออยากแค่อะไรพวกเปรี้ยวรสสดชื่นชุ่ชื่นก็ไปเฮกินใส่แก้วอ,อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราจาได้ว่ามันรสชาติมันจะเปรี้ยวแต่หวานด้วยไงหวานมันก็จะหวานของมันอะมันก็จะมีเปรี้ยวอะเปรี้ยวแบบ <c oughs> ก็ไม่มีเปรี้ยวอะ เหมือนกินน้ำหวานเลยเว้ยเหมือนกินน้ำแบบน้ำละลายเฮลโบบอบอย่างนั้นอะคือมันไม่มีความเปรี้ยวอ่ะแต่ว่านี้อันนั้นมันอาจจะโอเคแจ,จ่เป็นรสชาติที่แบบเราอาจจะลิ้นเราแกล่งขึ้นเนาะอาจจะทำให้แบบ ไม่รู้สึกว่ามันจะเปรี้ยวเท่าเดิมกคคือคงมีเปรี้ยวแหละแต่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันเปรี้ยวเท่าเดิมอันนี้ต้องเปรี้ยวละมะนาวเดี๋ยวขอไปฝานก่อนมะนาวลูกนี้ก็คือว่าฝากสก้ฝากคนซื้อมาให้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้วิตามินซีขอแบบเน้นเน้น มันต้องเปรี้ยวปะถ้าโดยปกติแล้วอะนี่ก็คือฝานแบบสดๆเนาะเราควรบีบใส่ช้อนแล้เราบีบใส่ปากเลยเนี่ยบีบใส่ปากเลยนะทุกคนมาเปรี้ยวปะสองอย่างที่นี่ชีวิตนี่คิดรู้สึกว่ามันเปรี้ยวแล้วอะมันหวานอะ <c oughs> ลองดูไหม มันไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะมันแบบมันเค็มเค็มขมขมอ่ะแต่มันไม่ได้แบบเงี้ยไม่มีอ่ะไม่มีความรู้สึกนั้นเลยอ่ะไม่อ่ะไม่เปรี้ยวอ่ะ ไม่ใช่อ่ะถึงขั้นต้องมาบีบมะนาวเพราะแบบสรุปแล้วคือยังไงก็คือเป็นการสรุปว่าได้สูญเสียการรับรสเปรี้ยวไปแล้วนะครับลิ้นชิ้นนี้นะครับผมแต่จ,จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นส,สั้นๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวพอลูกยาหายดีขึ้นก็คงจะกลับมาเป็นปกติขึ้นนะครับก็อัปเดตประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ